สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกิติ
สวัสดีค่ะคุณถาปณี
วันนี้เรามางานงานอะไรกันคะ
วันนี้เรามางานกสศค่ะ แต่ว่าเราต้องรู้รายละเอียดอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นหัวข้ออะไรหรือว่าเป็นการประชุมอะไรงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มางานอะไรกันคะ
งานเวทีระดระดมพลังความร่วมมือขับเคลื่อนอนาคตความเสมอภาคทางการศึกษาไทยอย่างยั่งยืนของกสศครับ
ป้าชื่อยาวมาก
ชื่อยาวชื่อยาว
วันนี้มีกำหนดการทำอะไรบ้างคะพี่ตุล
ช่วงเช้าจะอยู่ในห้องรวมนะครับ ช่วงสายถึงบ่ายคือการแบ่งแยกห้องเป็นสี่ห้อง และนี่คือ Magic Hand ของ Picture Talk นะฮะทีมงานของเรา เราจัดทัพหลวงมาเลยรวมทั้งทีมสนับสนุนที่มาช่วยบันทึกนี่ ซึ่ง Magic Hand ทั้งสามคนนี้จะแยกไปสามห้องครับ
ห้องละหนึ่งคนเลยใช่ไหม
ห้อง ห้องละหนึ่งคู่
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ เป็นไงฮะ ลองถาม Magic Hand ของเราว่า
มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง ตื่นเต้นไหมเอ่ย
ตื่นเต้นค่ะ พิวอยู่กลุ่มสามไปวาดกลุ่มสามกับพี่แตงกวาค่ะ
เอ้ยคุณสแกนครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ครั้งที่สองค่ะ ของกสครั้งที่สองเนาะครั้งที่แล้วไปขอนแก่นมาค่ะ
คุณอุ๋ม อันนี้งานแรกหรืองานที่สอง
อันนี้งานงานแรกค่ะ ของกสศ
อืม
ที่เชียงใหม่
ไอ้ยะ
วันนี้ต้องบอกเลยคุณเอิร์ธว่ามันพิเศษจริงๆ เพราะว่าเนื่องจากเรามี Magic Hand แล้วเรามีผู้ช่วย Magic Hand ด้วยค่ะ ซึ่งเป็นชั้นแตงกวา คุณเนเน่และพี่แบลค่ะ พี่แบลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ถ้ามีอะไรแบบน่าสนใจยังไง เดี๋ยววันนี้เตรียมรับชมรับฟังแล้วก็ติดตามกันได้เลยจ้า
คุณแตงคะเดี๋ยวเราก่อนเราจะแยกห้อง เราต้อง
เราต้องรวมพลังก่อนค่ะ
ใช
นี่
่
รวมพลังกันค่ะทุกคน มาค่ะ
เอามือค่ะขึ้น
มาค่ะ
ขึ้นข้างบนนะคะ
ขึ้นข้างบนนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สองสาม
สองสาม เฮ้ยรวมพลังแบบบางเบาเบาๆเกรงใจคนอื่นเนาะ
ไปเจอกันค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องย่อยค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันห้องอื่น ค่ะ
คนวาดเนี่ยกำลังกำลัง speed อยู่ฮะ
กำลังปั่นปั่นงานอยู่ค่ะ เนื่องจากเขาพักเที่ยงแล้วนะคะ
อ่านออกอ่านง่ายจดทุกคำพูด แม้ว่าจะเจอ The Rapper ทันนะ พี่ว่าพี่ทันนะ ทันไหม เออ ไปซูมดูได้ค่ะ ที่ข้างบนนั้น อันไหนไม่ทันเราก็จะชะโงกไปดูว่าเขาพูดอะไรกันบ้าง ครับ
อ่าเป็นเป็นไงบ้างครับ ก็กล้องวิ่งสี่ห้อง
ก็ดีครับ หมายถึงว่าแต่ก็ของเยอะหน่อย
ของเยอะดูดูของนะฮะ โอ้กล้องกี่กี่ตัวไม่รู้นะ
ก็เห็นทุกคนดูตั้งใจทำงานแล้วก็ทุกคนเก่งมากเลยฮะ ดูแบบจดทันวาดทันอะไรกันอะไร ก็สู้ๆครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันรอบบ่ายไม่รู้รอบบ่ายจะหนักกว่านี้ไหม
นะครับ
เที่ยงครึ่ง
พี่ตูนเลี้ยงพี่เลี้ยงกินเต็มที่
วันนี้พี่ตุนเลี้ยงบุฟเฟ่ที่โรงแรมหรู
ไหนก็ได้ใครมีแรงกินเท่าไหร่กิน
ห้องนี้รายละเอียดเยอะมากเพราะว่าเสร็จเป็นห้องสุดท้ายเลยค่ะ
กลางกลางวันนี้พี่เลี้ยงกินเต็มที่
ได้ ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ตุลขอบคุณที่กรุณาเราวันนี้ผลงานเป็นยังไงบ้างคะทุกคน อ่าเชิญคุณนัทก่อนเลย
สวยงามค่ะ
สวยงามดูผลงานนะคะ
คือผลงานของการ
วันนี้ถือว่าเราผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่เรามาวิ่งงานด้วยกันแล้วก็บอกไว้ว่าสนุกมากแล้วก็พร้อมลุยต่อค่ะ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายลูก บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย